บะหมี่เกี๊ยวแห้งต้มยำสูตรพริกเผานะครับ เส้นก็แบบจะคลุกแบบซอสคลุกบะหมี่หรือว่าซุปคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่นะครับ มาครับ เหนียวนุ่มมากตัวเกี๊ยวนะฮะ ก็จะโตเลยนะครับท่านผู้ชม รสชาติไม่ต้องปรุงเลยฮะอร่อยมากนี่นะฮะ สวัสดี FC ของเชฟชาติทุกท่านนะครับ เมนูวันนี้ก็เป็นเมนูต่อเนื่องเลยกับเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวแห้งบะหมี่เกี๊ยวแห้งสูตรต้มยำนะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรพริกเผานี่นะครับห่อเกี๊ยวร้อยหลังจากที่ทำเป็น บะหมี่เกี๊ยวน้ำสูตรต้มยำพริกเผาให้ชมแล้วนะครับนี่นะฮะเราก็มาต่อเลยกับบะหมี่เกี๊ยวแห้งนะครับไปลงมือทำกันครับ เชฟชาติลวกบะหมี่นี้เชฟชาติจะมีการน็อกน้ำเย็นนะท่านผู้ชมนะจะทำให้เส้นเหนียวนุ่มมากๆนะฮะถ้าเกิดได้น็อกน้ำเย็นสักหนึ่งรอบนะครับ ต้องให้เส้นใสนะครับ พอเริ่มจะใสเกือบ เต็มที่อย่างนี้นะฮะเราน็อกน้ำเย็นก่อนเลยนะฮะหนึ่งรอบ น็อกน้ำเย็นนะครับ จะทำให้เส้นเหนียวนุ่มมากๆนะครับ แล้วก็นำกลับไป ลงที่ น้ำร้อนของเราอีกรอบนะครับ นำลงชามเลยครับ นี่นะครับ เส้นจะเหนียวนุ่มมากๆนะครับนี่ท่านผู้ชม อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาลงเป็นกระเทียมเจียวนะครับนิดนึงน้ำมันกระเทียมเจียวนะฮะ คลุกเคล้านิดนึงครับ เพิ่มความหอมความเงาแล้วก็เส้นจะได้ไม่ติดกันนะครับนี่นะฮะ แล้วเราก็จะมาลงเป็น ซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ ได้ทำไปชมแล้วนะครับ ลงไปครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ คลุกซ้ำเลยครับ สูตรนี้นัวมากท่านผู้ชม จะคลุกเส้นใหญ่เส้นบะหมี่เส้นหมี่เส้นเป็นวุ้นเส้นได้หมดนะครับ อร่อยมากนัวมากนะครับ แต่เราก็จะมาลวกเกี๊ยวเลยครับ5ตัว6ตัวตามชอบนะครับอันนี้ทำทานเองนะท่านผู้ชม ระหว่างรอเกี๊ยวนะครับเราก็จะมาทำน้ำต้มยำเป็นน้ำราดนะฮะ เราก็มาลงเป็นพริกเผานะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ลงไปครับพริกป่นตามชอบนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าเชฟชาติจะใส่อยู่ที่ประมาณเกือบครึ่งช้อนโต๊ะลงไปครับ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมะนาว ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับตามด้วยน้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะ ลงไปครับถั่วป่นนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ ลงไป เราก็มาลงเป็นน้ำสต๊อกของเรานิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ลงไปครับเราก็นำไปเคี่ยวเลยครับเกี๊ยวเราต้มมาก็ได้นะฮะนี่นะครับสุกง่ายนะครับ 3-4 นาทีก็ได้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ลงชามไปเลยครับ ตัวละโตท่านผู้ชมเกี๊ยวของเรานะครับถ้าเกิดนวดไส้ได้ที่นะฮะเวลาห่อแล้วมาต้มเนี่ยเขาจะฟูมากเลยนะครับ จะฟูขึ้นแบบ อีกเยอะเลยนะครับนี่นะฮะ เราก็มาลงเป็นกระเทียมเจียวนะฮะลงไปด้านบน ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ เหยาะเพิ่มความหอมต้นหอมผักชีลงไปครับเดี๋ยวเราก็มาราดเป็นน้ำต้มยำลงไปนะครับจากขลุกขลิกนะครับตามด้วยผักชีสักหนึ่งยอดนะครับเพิ่มความสวยงามเท่านี้ก็ได้นะครับสำหรับ บะหมี่เกี๊ยวแห้งต้มยำสูตรพริกเผานะครับ ลองชิมกันหน่อยท่านผู้ชม เส้นก็แบบจะคลุกแบบซอสคลุกบะหมี่หรือว่าซุปคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่นะครับนี่ฮะ ลวกเส้นน็อกน้ำนิดนึงนะฮะเส้นจะเหนียวนุ่มมากๆนะครับนี่นะฮะ มาครับ เหนียวนุ่มมาก ตัวเกี๊ยวนะฮะ ก็จะโตเลยนะครับท่านผู้ชม รสชาติไม่ต้องปรุงเลยฮะอร่อยมากนี่นะฮะ ก็ฝากลองเอาไปทานดูนะครับสำหรับเมนูบะหมี่เกี๊ยวแห้ง สูตรต้มยำพริกเผานะครับอร่อยจริงสูตรนี้นะฮะไม่ต้องปรุงเลยอร่อยจริงทำทานทำขายก็ได้นะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยครับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ